สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ผมปากรนะครับ หรือช่องภาสกรสุขยิ่งนะครับ ต้นที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่พันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ลูกสีสันสวยไหมครับ จะแตกต่างจากพันธุ์พื้นเมืองหรือพันธุ์ไทยนะครับ ดูลูกเหมือนพันธุ์ไทยไหมครับ นี่นะครับ ดูลักดูใหญ่กว่ากันไหมครับ ใหญ่กว่าพันธุ์พื้นเมืองใช่ไหมครับ นี่ลูกลูกนี้กำลังเริ่มเริ่มแก่ครับ แล้วผมจะบอกนะครับว่านี่ดอกของเขา ดอกของเขามีกลิ่นหอมมากครับ ถ้าช่วงที่เขาออกดอกบานเต็มต้นนี่นะครับ ดอกกลิ่นหอมหอมแรงๆเลยครับ ผมจะให้ดูนะครับ มีลูกที่แก่จัดจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกเขาจะเป็นสีแดง สีแดงเข้มครับ สีชมพู สีแดงเข้มนะครับ นี่จะแก่จัดเลยครับ ถ้าท่านใดไม่เคยไม่เคยชิมนะครับ หรือไม่เคยเห็น มีขายนะครับ ตามตามเว็บไซต์นะครับ หรือว่าตามร้านลองไปสอบถามได้นะครับ ร้านขายต้นไม้ ตอนนี้ผมก็สั่งมาจากในอินเทอร์เน็ต ผมว่าลูกมันแปลกดี แล้วก็ดูสีสันน่าทานครับ มองมุมบนนะครับ สวยมากครับ รสชาติเขาจะเป็นรสชาติหวาน ไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เราจะได้ติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ